นี่ได้เนี่ย <laughs> มีความสุขหรือมีความสุข <laughs> เห็นผลของการปฏิบัติธรรม เห็นแล้วบ่ <laughs> เออเพิ่นเป็นอย่างยังบอกให้ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมคือเอาธรรมะ มาปฏิบัติ เอาธรรมะมาใส่ใจ เข้าใจเข้ามาใส่ใจบ่ ใส่ใจ เอาใส่ไว้ในใจ เข้าใจคำว่าเข้าใจบ่ รู้จักคำว่าเข้าใจบ่ <laughs> เข้าใจกับเข้าหูมันต่างกันเด้อ คันเข้าหู ผ่านเข้ามาหูแล้วเข้ามามันก็ลืม เข้าใจบ่ แต่เข้าใจนี่คันเข้าใจนี่มันบ่ลืม เข้าใจนี่มันมันหูจักมันเข้าใจมันบ่ลืม มื้ออื่นก็บ่ลืม เพราะว่าหยังเพราะมันเข้าใจ แต่เข้าหู มื้ออื่นมา ลืม นั่นบ่แม่ลืม <laughs> มันเข้าหูมันบ่เข้าใจ แต่นี่เข้าใจ เข้าใจย้อนหยัง ย้อนหูจัก สัจธรรมของโลก สัจธรรมของโลกมันเป็นอยู่จังซี่แหละ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บ่ว่าหยังก็ตาม เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป คนเฮาเกิดมา ตามเหตุตามปัจจัย ดับก็ตามเหตุตามปัจจัย ดับคือตาย คือพัดพรากคือหยังก็ตามมันก็เกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย คือเฮาได้ประสบความทุกข์เนี่ย ความทุกข์เพราะหยัง เมื่อวาน เพิ่นได้สูญเสีย <laughs> สิ่งอันเป็นที่หัก ก็สิหักอยู่ตัวเนาะ <laughs> จึงบอก อย่าหนีมัน ให้เผชิญหน้ากับความทุกข์ อย่าหนีความทุกข์ เพราะถ้าเฮาหนีความทุกข์แล้วเฮาก็สิหนีอยู่ตลอด บ่ยอมเผชิญหน้ากับความเป็นจริง คนส่วนหลายเป็นจังซั่น เป็นหยังจึงทุกข์ซ้ำซากทุกข์แล้วทุกข์เล่าเพราะบ่ยอมรับความเป็นจริง ทุกข์ที่มันเกิดขึ้นกับใจ อันนี้เกิดผลจากการปฏิบัติ เมื่อเฮาปฏิบัติธรรมเข้าใจซึมซับเข้าใจแล้ว มันสิว่างใจได้ง่าย คืออาตมาบอกว่า มีอิหยังก็ตาม ให้เสกคาถาไว้ คาถา สามคำ ว่าอย่างไร คาถาสามคำ พ่อปานนั่น มีอิหยังก็ตามเสกคาถาซะไว้มันพ่อปานนั่น หรือสองคำ บ่แน่ มัน บ่แน่นอน สามคำก็ได้ ความหมายก็คืออนิจจังเนี่ยมันบ่เที่ยง มันบ่แน่ มันพอปานนั่น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮามีอยู่ บ่ว่าสิอิหยังก็ตาม เสกคาถาใส่ไว้เบิดเด้ เพราะหยังเพราะเมื่อเฮาวิปโยคพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่ฮัก มันเกิดความทุกข์ อยู่แล้วล่ะ บ่ว่าสิทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์หลายก็ตาม แต่อันนี้เพิ่นทุกข์หน่อยเพราะหยังเพราะได้ฝึกหัดขัดเกลาได้ปฏิบัติ ได้เข้าใจธรรมะแล้วมันได้ทุกข์หน่อย บ่ได้ฟูมฟายบ่ได้ทุกข์ใจ บางคนนะถ้าบ่ได้ฝึกหัดขัดเกลาปฏิบัติธรรมมาก่อนนี่ทุกข์ บ่แม่นทุกข์คราวเดียว ทุกข์เป็นวันเป็นเดือนเป็นปี ทุกข์อยู่หั่นแล้ว โอ้ทุกข์ไปแล้วอันนี้ไปแล้ว อันนี้คือทุกข์ ทุกข์คราวเดียวทุกข์บ่โดนมันบ่ นะทุกข์โดนบ่เออนอนหลับดีอยู่บ่
มันก็อยู่ซื่อๆนี่
เออ
บ่ทุกข์ปานใด
เออนั่นแหละ
ว่าเพิ่นเพิ่นยังผลว่านอนบ่หลับเลย
<laughs> นั่นแหละเออ
อืม
ได้แล้ว เออ มันความผูกพันความผูกพันในอย่างต่างๆนานา กับการฝึกหัดขัดเกลามันต่างกันเด้ ถ้าเฮาบ่ได้ฝึกหัดขัดเกลาบ่ได้อันนี้ใจบ่ได้วางใจไว้นี่มันมันก็ทุกข์หลาย มันธรรมดาแหละ อ่า แต่อันนี้ยังดียังได้ฝึกหัดขัดเกลาได้เข้าใจได้เสกคาถาไว้อยู่ตลอด มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์ ชอบอันใดบ่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ปรารถนาอันใดบ่ได้ดังใจก็เป็นทุกข์ อยากให้มันสงบมันบ่สงบก็เป็นทุกข์ อยากให้มันมีความสุขมันบ่มีความสุขก็เป็นทุกข์ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันบ่สมหวังดังใจเป็นทุกข์ทั้งนั้น บ่ได้ดังใจเป็นทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้น โดยว่าโดยย่อก็คืออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ ความยึดมั่นถือมั่น อยู่ในขันธ์ทั้งห้าในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ยึดมั่นในตัวในตน ในเฮาในเขา ครูบาอาจารย์ต่างๆเพิ่นจึงสอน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  สอนก็เพื่อให้เฮามีสติหูจักเมื่อเวลามันประสบความทุกข์จริงๆเนี่ย ความทุกข์เกิดขึ้นจริงๆต่อหน้าต่อตาเนี่ยอย่าหนีความทุกข์บอก อย่าหนีความทุกข์ให้ พิจารณาเบิ่งโอ้มันสิทุกข์หลายทุกข์หน่อยให้พิจารณาเบิ่ง ที่เพิ่นสอนสอนสอนมาเนี่ยคือสอนให้มีหลัก สอนให้เฮาทำใจสอนให้เฮามีหลักใจ ถ้าเฮามีหลักใจแล้วเมื่อถึงเวลาประสบความทุกข์ มัน ทุกข์หน่อย คือว่ามันซื่อๆคือบอกคือคือว่า คือมันหูจักเข้าใจ แต่ธรรมดาความผูกพันมันมี ย่อมผูกพันย่อมเสียใจเป็นธรรมดาแต่ว่าเสียใจแล้วมันว่างได้ไว บ่ได้ตั้งอยู่เป็นเดือนเป็นปีคือคนทั่วไปที่บ่ได้ฝึกหัดขัดเกลาเลย นะเป็นแบบนั้น สำหรับผู้ปฏิบัติมันสิเห็นแจ้งประจักษ์ชัดท่านตา ในเวลาที่มันประสบ ในสิ่งที่มันเข้ามากระทบกับจิตใจ เนี่ยคือเฮา ญาติโยมต่างๆเมื่อมีสิ่งเข้ามากระทบใจ ใจเฮาเป็นจังได มันเป็นเครื่องวัดได้ ลางเทื่อ ลางเทื่อครูบาอาจารย์เพิ่นสิสอนแบบเฮาตั้งหลักบ่ทันก็ได้ คือพอฝึกหัดปฏิบัติไปเพิ่นอาจสิด่าก็ได้ ทำเป็นหายทำเป็นเว้าให้เฮาบ่ถูกใจบ่พอใจก็ได้ อ่าเพราะหยังเพราะนั่นถ้าเฮามีหลักแล้วเพิ่นจึงทดสอบทดลอง ทดลองใจว่าเออมันสิถึงขั้นใดแล้ว จิตใจมันมันถึงขั้นใดมันหนักแน่นส่ำใด นี่คือเพิ่นสอนเพิ่นทดสอบทดลองโดยที่เฮาฮู้บ่ ฮู้บ่ทัน พอเพิ่น เว้าแล้วอันนี้แล้วเกิดความทุกข์มาเพิ่นสิเว้า ทุกข์หลายบ่ ทุกข์อยู่บ่ ทุกข์อยู่ไส จี้ไป ทุกข์อยู่ไส เฮาก็สิตอบทุกข์อยู่ใจ ทุกข์อยู่ใจคือบ่แก้อยู่ใจ โอ้มันคำง่ายๆ แต่ว่าเหตุมันเฮ็ดยากเด้ เฮ็ดยากเพิ่นจึงสอนให้ฝึกหัดขัดเกลาอยู่ตลอดเฮ็ดอยู่ตลอดมีสติอยู่ตลอดนี่แหละ เพิ่นแก้ใจแก้ทุกข์อยู่ในใจ เพราะตามใดที่เฮายังมาเวียนว่ายตายเกิดอยู่มันทุกข์ทั้งนั้นแหละ บ่ทุกข์หลายก็ทุกข์น้อย ทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น เพิ่นจึงฝึกหัดขัดเกลาเว้าแล้วเว้าอีกย้ำ ที่สอนมาสอนมาก็เพื่อ ให้เฮาได้ทำใจเมื่อเวลามาประสบกับความทุกข์จังซี่แหละ บ่ว่าแต่สัตว์ แม้แต่เฮาทั้งหลายก็สิได้พลัดพรากจากกัน พลัดพรากจากกันเป็นของจริงเลย เฮาอย่าหนีความจริงเฮาจงทำใจไว้ตั้งแต่มื้อนี้แหละ เฮายังมีมือที่สิพลัดพรากจากกัน สอนนี่บ่แม่นว่าสอนเฮ็ดให้ใจเฮา เศร้าหมอง ให้จิตใจมันเกิดความสลดสังเวชใจ ถ้าจิตใจมันมีแต่ความเพลิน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  มันประมาท คิดว่าสิบ่ตายคิดว่าสิบ่พลัดพรากจากกัน แต่พอมันเกิดความทุกข์ขึ้นมามันเกิดความสลดใจสังเวชใจให้เฮาพิจารณามันเป็นธรรม คือว่าโอ้ชีวิตนี่มันบ่แน่นอนเนาะ เห็นหน้ากันอยู่มื้อนี้มื้ออื่นมาก็พลาดพลัดพรากจากกันตายจากกันก็ได้ นี่พอเฮาเข้าใจฮู้จังซี่แล้วเฮาสิบ่ประมาทในชีวิต สิ่งใดที่เฮาบ่ทันได้เฮ็ดสิ่งใดที่เฮาบ่ได้ทำสิ่งใดที่มันสิคาใจเฮาจงแก้ไขปรับปรุงแก้ไขสิ่งใดต่างๆ ทำนี่คือสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศล บุญกุศลสร้างแล้วมันก็ฝังไว้อยู่ในจิตใจมันก็ติดตามตัวเฮาไปตลอด เพิ่นจึงสอนให้เฮ็ดให้ทำเพราะชีวิตมันบ่มีหยังแน่นอน อย่าได้ประมาทคิดว่ามันสิบ่พลัดพรากจากกันคิดว่ามันสิบ่ตายจากกัน นี่ถ้าคิดจังซั่นมันประมาทนี่ คนประมาทเปรียบเสมือนคนที่ตายแล้วนะ คนประมาทคือคนตายแล้วคำว่าตายแล้วคือตายตายจากคุณงามความดี เพราะมันประมาทเลยเด้ประมาทแล้วมันบ่ฮู้จักว่ามันสิวิบัติฉิบหายตอนใดบ่ฮู้จักคือคนทั้งโลกเนี่ย สถานการณ์ต่างๆนี่แหละที่โรคโควิดนี่ก็ตาม มันเข้ามา กระทบชีวิตเฮาต่างๆก็เพราะว่าคนทั้งหลายบ่เคยคิดเคยฝันเคยนึกเลยว่าชีวิตมันสิประสบปัญหาจังซี่ บางคนก็ถึงกับล้มละลาย ถึงกับรับไม่ได้นี่อย่างที่เราเห็น ก็เพราะอะไรเพราะว่าไม่ได้ทำใจไม่ได้เตรียมตัวเพราะประมาท จึงสอนธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าประเสริฐจริงแท้ ประเสริฐจริงๆนะ ถ้าผู้ใดเข้าใจแล้วโอ้ซาบซึ้งในจิตในใจโอ้เราทั้งหลายเนี่ย มีทุกข์อยู่ก็เพราะว่าไม่เข้าใจธรรมะ พอเราเข้าใจธรรมะแล้วเฮาสิบ่ทุกข์ ความบ่ทุกข์ก็มีเด้ บ่แม่นว่าบ่มี มีจริงๆจังๆนี่แหละ เฮาสิบ่ทุกข์ได้ก็ย้อนว่าบ่ยึดมั่นถือมั่น เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปตามขั้นตามตอน ตามวิธีการ จากเล็กไปหาหน่อยฝึกหัดไปทีละเล็กทีละหน่อยไปจนจิตใจเมื่อใดเมื่อหนึ่งมันยอมรับความเป็นจริง ที่ครูบาอาจารย์เพิ่นบอกสอนเพิ่นต่างๆให้ด่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อหยังก็เพื่อหวังความเจริญ ให้แก่เฮาทั้งหลายที่มุ่งหวังประพฤติปฏิบัติ หรือมุ่งหวังเพื่อสิพัฒนาตนเอง เพิ่นจึงบอกสอนให้เชื่อครูบาอาจารย์อย่าเชื่อกิเลส กิเลสนี่มันบ่ได้พาเฮาเจริญมันสิพาเฮาฉิบหายวิบัติ กิเลสมันเป็นเครื่องล่อ มันสิล่อเฮาไปติดกับมัน มันก็เฮ็ดให้เฮาพอใจซะก่อนเฮ็ดให้เฮาสุขใจซะก่อน ล่อเฮาเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยเด้บ่ธรรมดาเลย มันสิออกมาแง่ใดมุมใดเฮาบ่มีสติปัญญาฮู้เท่าทันมัน ครูบาอาจารย์ผู้เพิ่นผ่านพ้นแล้วเพิ่นฮู้จักได้มันสิมาแง่ใดอันใดเพิ่นจึง สกัดกั้นกิเลสต่างๆที่สิเข้ามากระทบ ให้แก่ลูกศิษย์ลูกหาให้แก่ ผู้มาประพฤติปฏิบัติต่างๆที่หวังความเจริญนั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาต้องต้องเชื่อฟังครูบาอาจารย์อย่าเชื่อฟังกิเลส ให้เข้าใจสั่นกิเลสมันสิพาเฮาวิบัติฉิบหายพาเฮาทุกข์ พาเฮามาเกิดมาตายพาเฮาจมในกองทุกข์ เพิ่นจึงดึง พวกเฮาทั้งหลาย เป็นเหมือนเด็กอยู่ในธรรม ในธรรมมาเป็นเปรียบเสมือนยังเป็นเด็กเพราะยังบ่เข้าใจสัจธรรมความเป็นจริง ยังอันตราย คือจังเฮามีลูกมีหลานนี่แหละ อ้าวมีลูก มีหลานที่ยังเป็นเด็กหน่อยอยู่ยังบ่ฮู้ภาษีภาษายังบ่ฮู้จัก ก็ต้อง ป้องกันอันตรายให้แก่ลูก อย่าไปซั่นเด้อมันสิตกน้ำมันสิตกเหว มันสิเหยียบน้ำมันสิ จังสั่นจังสี่มันสิเหยียบไฟมันสิเหยียบตะปู นี่ พ่อลูกสิไปหม่องที่มีอันตรายพ่อแม่ก็ต้องให้ต้องว่าต้องดุต้องด่า บอกเลยอย่าไป คันมันบ่ฟังก็ต้องให้คืนอีก จะจะไหนถือไม่แซง นี่คือกัน ครูบาอาจารย์ก็คือกัน เมื่อลูกศิษย์ลูกหาบ่ฟังก็ต้องทำทุกอย่างเลยเฮ็ดจังใด ต้องได้ให้ได้บอกได้สอนทุกสิ่งทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมสอนแต่ละคนบ่คือกันบางคนสอนหนักบางคนสอน อ่อนบางคนสอนแข็งมันก็ขึ้นแล้วแต่กิเลสคนมันบ่คือกัน นี่เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เพื่อ เฮาทั้งหลาย นะที่ได้มุ่งหวังเพื่อความสุขความเจริญ มุ่งหวังเพื่อความพ้นทุกข์ก็มีเพราะฉะนั้นเฮามาสร้างคุณงามความดีสร้างบุญกุศลนี่ก็เพื่อความสุขใจ ญาติโยมก็สุขมีหลายระดับสุขขั้นต้น อย่างหน่อยก็ได้มีธรรมะประจำจิตจำใจ ได้เอาไปพินิจพิจารณาว่าสิ่งต่างๆสิ่งทั้งหลายมันบ่แน่นอน มันบ่แน่นอน อย่าได้ประมาทหลง เพลิดเพลินอยู่ในความสุขที่เฮามีอยู่ นะเพราะสิ่งต่างๆมันบ่แน่นอนมื้อนี้มีความสุขมื้ออื่นอาจจะมีความทุกข์ เมื่อมีความทุกข์แล้วมันก็บ่แม่นว่าสิทุกข์ตลอดไปมันก็สิมีความสุขได้ ชีวิตมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่อยู่แบบนี้ตราบใดที่เฮายังมีกิเลสมีตัณหามีภพมีชาติมันก็มาเกิดเวียนเกิดเวียนตายอยู่สิ เพิ่นจึงสอนให้มุ่งเพื่อความหลุดพ้น หลุดพ้นแล้วมันสบายมีความสุขหมดความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนในเราในเขา หมดคำว่าตัวกูของกูเมื่อใดนั่นหมดความทุกข์เมื่อนั้น เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ญาติโยมได้เอาไปพินิจพิจารณาได้มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดที่ประกอบชอบได้ทำก็ขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านเด้อ